Hotline สายสุขภาพ
ช่วงแรกนะคะเรามาพูดคุยเรื่องของถั่งเช่าทิเบต ซึ่งเป็นถั่งเช่าสกัดทำการศึกษาวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือว่าถั่งเช่า Cordy Thai นั่นเองนะคะ พูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆธน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านชีววิทยา อีกท่านเป็นผู้ที่ใช้จริง ใช้ถั่งเช่าทิเบตมานานกว่า หก ปีแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกเล่าประสบการณ์ว่าก่อนทานหลังทานสุขภาพร่างกายต่างกันอย่างไร พูดคุยกับคุณพันวดีอรุณสวัสดิ์เลิกค่ะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้มีสองท่านมาร่วมพูดคุยนะคะเรียกว่าเป็นการให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
อือฮึ ค่ะ
ถามอาจารย์มนจันทร์ก่อนว่า ถั่งเช่า Cordy Thai เนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไง แล้วทำไมทุกวันนี้คนถึงพูดถึงถั่งเช่า Cordy Thai กันมากเหลือเกิน
ก็เพราะว่าเราอยู่ในตลาดมา ปีนี้ปีที่สิบแล้วนะคะ
ปีที่สิบแล้วนะคะ
ปีที่สิบแล้วค่ะ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยจริงๆตัวเองทำวิจัยเชื้อราฆ่าแมลงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วตอนนั้นคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ก็เลยหันมาวิจัยตัวถั่งเช่าเนี่ยเพื่อที่จะผลิตให้คุณแม่ได้ทาน
อืม
นะคะ แล้วเราก็เห็นคุณแม่เนี่ยที่เป็นมะเร็งเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะคะ ทานอาหารได้
ค่ะ
คนดูแลเขาก็บอกว่าคุณแม่ไม่เหมือนคนเป็นมะเร็ง เพราะไม่มีกลิ่น
ค่ะ
นะคะ ตอนนั้นเราเห็นคุณแม่ เรียกว่าสุขภาพดีขึ้น เราก็ลองทานบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งจากตัวเองที่เป็นภูมิแพ้ตอนนี้ก็อาการดีขึ้น
ค่ะ
ห่างจากยานะคะ สามีที่เรียกว่าทุกปีเขาจะป่วย
ค่ะ
นะคะ เป็นทั้งเบาหวานความดันคอเลสเตอรอล แล้วก็บายพาสมา เมื่อปี ห้าสาม
ค่ะ
ห้าเส้น เราเราก็เห็นเขาสุขภาพดีขึ้นนะคะ
อ๋อจากทานถั่งเช่าที่เราศึกษาวิจัยร่วมกันด้วยนะคะ
จากตรงนั้นเอง ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ จากตรงนั้นเองเนี่ยเราก็เลยนำเอาผลงานวิจัยของเราเนี่ยเข้าไปคุยที่ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มผลิตตั้งแต่นั้นมานะคะ
อืม
ก็เรามีอนุสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะคะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ เราควบคุมคุณภาพตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบที่ใช้เพาะเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หลังจากการเพาะเลี้ยงได้แล้วเนี่ยเราต้องควบคุมคุณภาพในเรื่องของสารออกฤทธิ์
ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะคอไดซิพินที่เป็นพระเอกในถั่งเช่าว่ามีจริงหรือไม่นะคะ
ค่ะ ทีนี้คนดูอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่จะทานถั่งเช่าเนี่ยส่วนใหญ่รู้จักกันว่าเป็นถั่งเช่าธรรมชาติถั่งเช่าทิเบตแต่ว่าการที่เลือกถั่งเช่ามาเพาะเลี้ยงสรรพคุณทางยามันจะใกล้เคียงกับถั่งเช่าธรรมชาติหรือไม่ยังไงคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราวิเคราะห์ได้นะคะ ในแต่ละล็อตของการผลิตเนี่ย อย่างเมื่อสักครู่ที่พูดถึงตัวคอไดซิพินเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีเครื่องมือ เอช พี แอล ซี ที่เราใช้วิเคราะห์นะคะ ต้องมั่นใจว่าเนี่ยหลังจากที่เราเพาะเลี้ยงได้แล้ว เวลาที่เรา formulate เป็นผลิตภัณฑ์แล้ว
ค่ะ
สารคอร์ไดซิพินยังคงอยู่ตามที่เราต้องการนะคะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังควบคุมคุณภาพในเรื่องของโลหะหนักนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าที่มันไม่มีคุณภาพหรือว่าเรียกว่าไม่ได้มีการวิเคราะห์ตัวโลหะหนักเนี่ยทานแล้วก็อาจจะมีผลในทางลบ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ใน การตลาดเองก็อย่างทางถั่งเช่าจากธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง
เคยมีข่าวว่ายัง
ความที่ราคาแพง
ตรวจพบมีโลหะหนักด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ คือจากการที่มันราคากิโลหนึ่งเป็นล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยมีพ่อค้าที่บางทีไม่ซื่อสัตย์ ยัดไส้ตะกั่ว นะคะเพื่อที่จะให้ได้น้ำหนัก อันนั้นก็จะทำให้มีโลหะหนัก
อื
ใน
ม
ผลิตภัณฑ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นในทุกขั้นตอนของการผลิตรวมทั้งหลังจากผลิตแล้วการวิเคราะห์คุณภาพ
ค่ะ
จุลินทรีย์ปนเปื้อนอะไรต่างๆอันนี้ก็สำคัญเร็วๆนี้เราจะได้ยินข่าวที่ว่ามีการถอดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและยาเนี่ยออกจากตลาดเพราะว่ามีจุลินทรีย์ปนเปื้อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
นะคะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า เรียกว่าดูแลอย่างเข้มงวด
ค่ะ
นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Cordy Thai เนี่ยเราก็ส่งไปจำหน่ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
ผ่าน เอฟ ดี เอ สหรัฐไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะใช่นานกว่าสี่ปีแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ถั่งเช่า Cordy Thai เนี่ยก็เป็นที่รู้จักในท้องตลาดแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทานแล้วก็บอกต่อ
อืม รวมไปถึงท่านนี้ด้วยคุณพันวดี รู้จักถั่งเช่าได้ยังไง แล้วก็ทานถั่งเช่า Cordy Thai มานานกี่ปีแล้วคะ
เอ่อ รู้จักจากแนะ ลูกสาวแนะนำให้รับประทานนะคะ แล้วก็ทานมาประมาณ
ค่ะ
หก ปี เจ็ด ปีอะค่ะ
เริ่มต้นมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าถึงเลือกถั่งเช่านี้
เป็นเบาหวานค่ะ เป็นเบาหวานค่ะ แล้วทีนี้ แล้วก็การเดินก็คือ ไม่ แบบไม่ค่อยมีแรง เดินไม่ไกลเท่าไร
ค่ะ
ค่ะ หลังจากทานถั่งเช่าไปสักพักใหญ่ ๆ เนี่ยค่ะ ก็การเดินน่ะดีขึ้นนะคะ เดินได้ไกลขึ้น
อืม
แล้วก็ควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น แล้วก็
ค่ะ
หลังจาก เอ่อ ที่เป็นเบาหวานน่ะ คุณหมอจะต้องตรวจเกี่ยวกับว่าค่าต่าง ๆ ค่าไตด้วย อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่าไตก็ดีมาตลอดอะค่ะ เพราะคุณหมอจะตรวจทุก สาม เดือนน่ะค่ะ
อืม
ครั้งหลังสุดนี่คุณหมอก็บอกว่าดีมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเป็นเบาหวานก็ทานยาของหมออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะรับประทานของปัจจุบันด้วยควบกับอาหารเสริม คือถั่งเช่า Cordy Thai เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนถามอาจารย์มนจันทร์ว่ายังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างเป็นเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
ถั่งเช่ามันช่วยอะไรได้บ้าง
คือในถั่งเช่าเนี่ยนะคะจะมีสารที่ช่วยในเรื่องของเบาหวานอยู่สองชนิด
ค่ะ
ตัวแรกก็คือโพลีแซคคาไรด์นะคะตัวนี้ก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็ตัวคอร์ไดซิพินนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีงานวิจัยที่ตัวเองจำแม่นเลยอันนึงก็คือจากเกาแล้วก็จางนะคะในปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาทดลองให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานถั่งเช่าสามกรัมต่อวัน
ค่ะ
นะคะปรากฏว่าในกลุ่มที่ได้ทานถั่งเช่าเนี่ยค่าของน้ำตาลเนี่ยดีขึ้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ เหรอคะ
ขณะที่กลุ่มควบคุมเนี่ยดีขึ้นประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น paper นี้ก็ตัวเองจำแม่นเลยเพราะว่าจริงๆสามีก็เป็นเบาหวานอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่ามีความประทับใจค่ะ
ค่ะ ยืนยันได้ ค่ะ
แล้วก็ตัว cordycepin เนี่ยมันก็ไปช่วยในเรื่องของลดการอักเสบนะคะ
ค่ะ
ทำให้ไอจีนที่ควบคุมการเป็นเบาหวานเนี่ยลดประสิทธิภาพลงคือเรียกว่า
อืม
ทำให้น้ำตาลอ่ะมันเรียกว่าไม่ไม่สูง
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้บางคนอาจจะกังวลว่าทานยาของหมออยู่ด้วยในการควบคุมน้ำตาลและทานถั่งเช่าด้วย มันจะมีปฏิกิริยาอะไรไป
ค่ะ
ไปทำงานร่วมกันทำให้น้ำตาลยิ่งลดจะอันตรายต่อคนทานหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยเราก็ ในเรื่องของการปรับสมดุลด้วยนะคะเราก็ต้อง
ค่ะ
ดูปริมาณการทานด้วยนะคะแล้วก็ สิ่งที่ ตัวถั่งเช่าจะช่วยในเรื่องของเบาหวานได้ดีมากก็คือเรื่องของ ตัวที่จะเห็นชัดเนี่ยนะคะก็คือตัวที่น้ำตาลที่เราไปหลอกหมอไม่ได้ก็คือเอช
ค่ะ
บี เอ วัน ซี
ค่ะ
นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ด นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้จริงๆก็ทราบว่า
คุณพันวดีเหลือเท่าไหร่คะตอนไปไปวัด
คุณภรดีก็ อยู่ อยู่ที่ประมาณเจ็ด
อา เจ็บ
นะคะที่เขาทานถั่งเช่ามาตลอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วอาจจะ
เผลอบ้าง <chuckles>
<laughs> ไปเพิ่งไปเที่ยวกลับมา
เลยทานเยอะนิดนึงค่ะ
ค่ะเราทานเยอะหนึ่งก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะอาจจะสูงหนึ่งแต่ว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่าที่เรียกว่าดีใจบ้างแล้วอยากจะมาเผยแพร่เพราะว่า ค่าไต ทำงานได้ดีมากนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่าครีเอตินินเห็นว่าได้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะคะค่าครีเอตินิน
ตัวเลขนี้คือยังไงคะ ดีหรือไม่ดี
ครีเอตินินเนี่ยเป็นค่าที่เป็นของเสียในไตนะคะถ้าหากว่า
ค่ะ
คนปกตินะคะผู้หญิงเนี่ยจะควรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง
ค่ะ
มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
ค่ะ
นะคะของคุณพันวดีได้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง
อ๋ออันนี้ใกล้กับคนปกติเลยนะคะ
แสดงว่าดีมาก ค่ะแล้วก็ค่า อี จี เอฟ อาร์ นะคะ
ค่ะ
การกรองของเสียของไตเนี่ย
ค่ะ
ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าคนจะเป็นโรคไตเนี่ยคือคนปกติเนี่ยค่าการกรองของเสียเนี่ยควรอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
นะคะ อันนี้เขาหนึ่งร้อยสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่เป็นโรคไตคือถ้าเป็นโรคไตเนี่ยจะต่ำกว่าเก้าสิบ
อืม ค่ะ
นะคะ
อ๋อ อันนี้ ร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบค่ะ
ทั้งที่ทานถั่งเช่ามาตลอดหกหกปี
ตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ทานยามาหกเจ็ดปีค่ะ
ห้าหกปีค่ะควบคู่กันด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ให้ความมั่นใจกับคนที่กลัวว่าทานอาหารเสริมติดต่อกันหลายๆปีเนี่ยมันจะมีผลต่อไตหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ค่าของไต
ค่ะ
จากคุณภาวดีที่ไปตรวจมาอันนี้ยืนยันได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะคะว่าไม่มีผลกระทบเรื่องนี้
ใช่ค่ะไตปลอดภัยแน่นอนจริงๆตัวเองก็ทานทั้งบ้านนะคะ
นะคะ ค่ะ
แล้วค่าไตเนี่ยของตัวเองก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะคะซึ่งอายุประมาณนี้ก็น่าจะต่ำกว่านี้
ค่ะนี่ปริมาณการทานในแต่ละวันเนี่ยอยากทราบว่าทานยังไงทานช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ค่ะ
ก็ตื่นนอนเช้า สอง แล้วก็ก่อนนอน ช ก่อนนอน สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า คือตัวเองเป็นเบาหวานก็คิดว่า อะ อยากจะทานให้นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะประมาณ
อืม
จริงๆเมื่อสามเดือนก่อนทราบว่าหมอลดยาด้วยใช่ไหมคะ
เนี้ยค่ะ ค่ะ ลดยาด้วยค่ะ
อ๋อลดยาเบาหวานด้วย
ลดยาเบาหวานใช่ค่ะ
ค่ะลดยา
และถามจริงว่าเราได้ไปบอกหมอไหมว่าเรามีตัวช่วยอะไร
ก็ไม่ได้บอก <chuckles> แต่ว่าในใจเรารู้ดีว่าเราทานอะไร
ไม่ได้บอกใช่ไหมคะแต่เห็นบอกว่า ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ แต่หมอเห็นผลจากเลือดแล้วหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะกลับชมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ว่า ค่ะ ชมว่าดีมาก เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณพันวดีบอกว่ายังอยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายให้มันมากกว่านี้ควบคุมตัวเองมากกว่านี้คือเรื่องอะไรบ้างคะ
ออกกำลังกาย ควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็อาหารเสริมที่เราเชื่อมั่นไว้ใจได้ค่ะ
ค่ะ อืม
คือถั่งเช่า Cordy Thai ที่ เอ่อ ผลิตร่วมกับมหาลัยเกษตรเนี่ยค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจทานมาตลอด
ทานตัวเดียวเหรอคะมีตัวอื่นด้วยไหมคะ
ไม่ ไม่มีนะคะ ถั่งเช่าคือตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่
ก็คือถ้าทานแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะไปเลือกทาน
ค่ะ
หลากหลาย
ค่ะ ตามท้องตลาดก็ไม่ ทาน เลยค่ะ
ค่ะ
ทานตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะทีนี้หลังจากที่เราทานแล้วเนี่ยสุขภาพเราดีขึ้นเราได้บอกต่อไปถึงใครบ้างคะ
ก็บอกกับคนที่ใกล้ชิด บอกเพื่อนนะคะ บอกเพื่อน แล้วก็บอกคนที่รู้จักว่า อา ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่องร่างกายดีขึ้น ความแข็งแรงของการเดิน แล้วก็ค่าไต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้น ค่ะก็บอกเขาอยู่ค่ะ
อืม ค่ะอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยใช่ไหมคะสำหรับถั่งเช่าหลายๆคนเวลาทานจะบอกว่าสุขภาพร่างกายมันแข็งแรงเรียกว่ามันกระฉับกระเฉงมากขึ้นเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าตัว cordycepin ในถั่งเช่าเนี่ยมันไปช่วยในเรื่องของ blood circulation
ค่ะ
การไหลเวียนโลหิตนะคะถ้าการไหลเวียนโลหิตในร่างกายเราดีอาหารมันก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆเราได้ดีขึ้น
อืม อ๋อ ค่ะ
นะคะก็เลยทำให้ส่วนใหญ่แล้วคนที่ได้ทานถั่งเช่า Cordy Thai จะบอกว่าทานแล้วมีแรงขึ้น
อ๋อมีแรงขึ้น
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะช่วงนี้ตรุษจีนด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝากไปยังผู้สูงอายุหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทานได้กับทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆที่บ้านก็ทานเรียกว่าทั้งสามีทั้งตัวเองทั้งลูกก็ทาน
ค่ะ
นะคะก็
แต่ก่อนเราคิดว่าถั่งเช่าอาจจะเหมาะสำหรับคนสูงอายุหรือว่าคนแก่จริงๆแล้วไม่ใช่วัยทำงานหรือว่าวัยเรียนเนี่ยก็สามารถทานได้
ค่ะ ใช้สมองก็ทานได้ค่ะ
นะคะส่วนโปรโมชั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาบอกช่วงหน้าพักครู่เดียวค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วันนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมกับถั่งเช่า Cordythai เพิ่มอีกท่านหนึ่งนะคะ มาพูดคุยกับเรา ดรชาญเมฆธนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามดรชาญก่อน เห็นบอกว่า ลูกค้าหลายๆคนที่หันมาสนใจถั่งเช่า Cordythai เป็นคนที่ผิดหวังจากยี่ห้ออื่นมาแล้วด้วย หรือว่าจากสายพันธุ์อื่นมาแล้ว แล้วก็ติดลบกับถั่งเช่า
ครับ
สิ่งที่เขาเชื่อมั่นกับถั่งเช่า Cordythai คืออะไรคะ
ครับ อ่าหลังๆมาเนี่ยเราผมรับโทรศัพท์เองนะครับ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะคนที่โทรมาเนี่ยเขามีปัญหาสุขภาพ ด้านไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เคยทานถั่งเช่ามาแล้วหรือเปล่า ปรากฏว่าเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่โทรมาเนี่ยลองมาแล้ว
ลองมาแล้ว
แบรนด์อื่น
ค่ะ
นะครับ ก็ถามว่าพี่เนี่ยเอ่อเคยลองแล้วมันไม่เห็นผล
ค่ะ
แล้วก็ผิดหวังกับถั่งเช่า
ค่ะ
คือด้วยตัวเราเองเราก็รู้เนาะในข่าวในอดีตเนี่ย เครดิตของถั่งเช่ามันลดลงเยอะนะครับเนื่องจากอาจจะเจอผู้ผลิตที่
ค่ะ
ไม่ได้เฝ้าระวังถึงเรียกว่าสารปนเปื้อน
ค่ะ
นะครับ หรือว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ว่าลูกค้าหลายๆคนที่ลอง
ค่ะ
เข้าหา Cordythai เนี่ยก็คือเปิดใจให้กับเรา เพราะว่าหนึ่งคือเราย้ำเรื่องคุณภาพนะครับเราความปลอดภัยเนี่ยเราตรวจทุกล็อต
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือเราส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาซีเรียสมากนะครับ เพราะทุกล็อตที่ส่งไปเขาจะต้องออกไปสุ่มตรวจ โดยเฉพาะเรื่องโลหะหนัก
ค่ะ
ครับ
อืม เรียกว่าทุกล็อตการผลิตของเราเนี่ยหลังจากผลิตเสร็จแล้วเราก็มีการตรวจ
ครับ คือจริงๆในแง่ประเทศไทยเนาะกฎหมายของอย.ไทยเนี่ยเขาบังคับว่า ปีหนึ่งมีผลตรวจให้ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยของเราเองเราตรวจทุกล็อตการผลิต
ค่ะ
เพราะเรามองเห็นถึงความสำคัญนะครับ โลหะหนักปนเปื้อนเนี่ยในปริมาณที่มันน้อยไม่เกินมาตรฐานเนี่ย ร่างกายก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลเสียเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันเกินนะครับ
ค่ะ
มันจะส่งผลลบทันที
อืม ค่ะ
แล้วยิ่ง Cordythai หรือถั่งเช่าที่มีคุณภาพนะครับ มีสารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปินเนี่ยเขาควรจะไปช่วยทำให้ ระบบไต
อืม
ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีโลหะหนักที่มันเกินค่ามาตรฐานไปปุ๊บเนี่ยไตพังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างคุณพันวดีอันนี้ ยืนยันได้ใช่ไหมคะจากผลของไต
ครับ
หลังจากทานมา ห้าหก ปี
ครับ โอ้ถ้าทาน Cordythai มา ห้าหก ปีแล้วถ้าเกิดคุณภาพไม่ได้โลหะหนักเกิน
มันจะ
ไตพังไปแล้วครับต้องต้องบอกเลยว่าไตพังไปแล้ว
ส่งผลที่ไตเลยใช่ไหมคะ
ลูกค้าสามารถทักมาได้นะครับที่ ไลน์ แอท Cordythai หรือโทรเข้ามาก็ได้ครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า รับรองว่าพิเศษสุดๆเลยครับ ปีหนึ่งจัดแค่ครั้งเดียว
และในงานเกษตรแฟร์นะคะคุณผู้ชมนอกจากถั่งเช่าแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมี Product อื่นๆที่คุณชาญบอกว่าได้ปรับปรุงรูปแบบใหม่อยากนำเสนอด้วยอะไรคะ
ครับ เรามีสกินแคร์นะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นก่อนหน้านี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่วิจัยร่วมกับอาจารย์ที่ภาควิชาชีวเคมีนะครับ
สกัดจากกล้วยไม้ใช่ไหมคะ
เป็นสเต็มเซลล์กล้วยไม้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งถ้าแฟนๆรายการนะครับที่เคยลองถั่งเช่าเราจัดโปรแถมตัวนี้ไปให้ลองใช้
ค่ะ
คนติดใจเยอะมาก
กลับมาขอซื้อ
นะครับ กลับมาซื้อซื้อทีเป็นสิบซองเลยนะครับซึ่งในงานเกษตรแฟร์เองเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นกันนะครับ
กลับมาที่เรื่องของถั่งเช่านะคะมีสองสูตรทั้งสูตรผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ ครับ
ต่างกันยังไงคะ
ในอดีตเนี่ยเราออกมาสองสูตรเพราะว่า คนรู้จักถั่งเช่าในแง่ยาบำรุงกำลัง
ค่ะ
ผู้ชายใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เลยเป็นเหตุผลที่เราแบ่งออกมาเป็นสองสูตรนะครับดังนั้นสูตรผู้ชายเนี่ยเราจะผสมตัว แอล-อาร์จินีน นะครับตัวกระชายดำเนี่ยเราเน้นเลยว่าสูตรนี้ไปที่
ค่ะ
blood circulation
ค่ะ
เหมาะกับท่านชายแต่จริงๆแล้วคุณผู้หญิงก็ทานได้คุณผู้หญิงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อยู่ในโซนอากาศหนาวๆหรือขี้หนาวเนี่ยก็เหมาะจะทานสูตรผู้ชายมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับในทางกลับกันสูตรผู้หญิงนะครับกล่องสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
เราผสมตัวคอลลาเจนนะครับตัวกลูตาไทโอนเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ได้เน้นความขาวนะครับเน้นผิวพรรณที่ดีและบำรุงตับ
ค่ะ
นะครับ ถามว่าใครเหมาะกับสูตรผู้หญิงนะครับหนึ่งก็คือคุณผู้หญิงสามารถทานได้สองคือคนที่ร้อนในง่าย
อื
เพราะว่าอันนี้ไม่มีกระชายดำครับ
ม ค่ะ นี่ต้องถามคนทานนะคะคุณแม่พันวดีเวลาทานแล้วเนี่ยนอกจากที่บอกว่าเรื่องของสุขภาพดีขึ้นมันผิวพรรณหรือว่าอะไรมันดีขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมคะ
ค่ะ คิดว่าดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนนั้นผิวพรรณกร้านนะคะ
ค่ะ
กร้าน แล้วก็คล้ำ กินแล้วรู้สึกว่า ผิวพรรณดีขึ้นผ่องใสขึ้น
ใสขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับขาวขึ้นด้วยนะคะ
เห็นบอกว่ามีคนชมว่าเหมือนมีน้ำมีนวลแล้วก็ผิวใสขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นผลพลอยได้เหรอคะคุณชาญ
ครับคือเรามีความตั้งใจจะพัฒนาให้บำรุง
ค่ะ
ผิวนะครับทั้งภายในและภายนอกด้วย
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกครับคุณภาวดีก็ใช้สกินแคร์
อ๋อใช้
ใช่ค่ะ
กล้วยไม้ด้วย
ด้วย
ใช้ด้วยค่ะ
ครับผม
เรียกว่าทานด้วยแล้วก็ใช้สกินแคร์สำหรับผิวภายนอกด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ใช้แล้วก็ไนเจอร์ก็ทานด้วย
เวลาเราทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยคุณชาญ
<chuckles>
ครับ
มันสามารถทานควบคู่ไปได้หลายอย่างมันไม่ตีกันเหรอคะอันนี้ถามอย่างคนสงสัยว่าทานหลายตัว
ครับ คือบางอย่างเนี่ยนะครับ มันมีฤทธิ์ที่ตีกัน
ค่ะ
นะครับอย่างสมุนไพรบางชนิดเนี่ยถ้าตำรับยาจีนเนาะมันก็จะมีบางอย่างที่ถูกกันและไม่ถูกกันแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ที่เราออกแบบมาเนี่ยเราจะวิจัยในสิ่งที่มันไม่ต้านกันเอง
ค่ะ ค่ะ
และส่วนมากแล้วเราจะหาสมุนไพรที่ เรียกว่าไม่มีผลข้างเคียงทางด้านลบ
อืม
นะครับ
นะคะ
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีข้อดีก็จริง แต่มีข้อเสียบางอย่างช่วยเรื่องเบาหวานได้ดีแต่ว่ามีผลกับไตถ้าทานในระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่เอาอันที่มันมี
ค่ะ
side effect ประเภทอย่างว่าครับ
ค่ะ
เราทานมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว
ทานเองด้วยทั้งครอบครัว
นะคะ ใช่ค่ะแล้วเราก็ตรวจเช็คค่าของตับไตเป็นระยะนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่าค่าไตตัวเองเนี่ย อัตราการกรองเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนสำหรับไตค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ปิดท้ายโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณชาญ
ครับครับแล้วพบกันในงานเกษตรแฟร์นะครับ วันที่ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับบูธของเราสังเกตที่ธนาคาร เอส ซี บี ได้ซื้อ สอง แถม หนึ่ง นะครับในราคา สามพันหกร้อย บาท สามารถคละกันได้ถั่งเช่าสูตรผู้ชาย สูตรคุณผู้หญิง ตัวเซ็นทรัลสูตรบำรุงข้อเข่า หรือตัวพาโบสูตรช่วยให้นอนหลับนะครับ อันนี้ราคาเท่ากันสามารถคละกันได้ หรือถ้าไม่มั่นใจโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือแอดไลน์มาที่ แอท Cordy Thai ครับ
วันนี้เราก็ดีใจนะคะที่ทั้งสามท่านมายืนยันเรื่องของสุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากภายในด้วย ดังนั้นอาหารเสริมเนี่ยกว่าเราที่เราจะตัดสินใจเลือกสักยี่ห้อหนึ่งเราต้องดูอย่างดีแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลอย่างดีด้วย เหมือนอย่างคุณพันวดีลูกสาวก็ดูแลให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามก่อน ก่อนที่จะเลือกตัดสินใจทาน แล้วก็ผลอย่างที่เห็นนะคะ เราตรวจเลือด หก ปีค่าไตก็ดีด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะ ที่นำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่ามาให้เราได้รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองและคนที่เรารักนะคะ การที่จะเลือกผลิตภัณฑ์สักยี่ห้อหนึ่งในการดูแลสุขภาพเนี่ยต้องเลือกยี่ห้อที่มั่นใจได้ วันนี้ Cordy Thai นำเสนอขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ่ายโมงครึ่งทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ